สวัสดีครับ ลองนึกภาพตามกันนะครับ ค่ำคืนหนึ่งปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม วัดป่าทางเหนือ หมอกลงจัดๆเลย แล้วชาวมาก็พบศพพระชราในกุฏิ เอ่อสภาพนี่ไม่ธรรมดาเลย ถูกมัดและก็มีร่องรอยแปลกๆ เหมือนพิธีกรรม แต่คดีกลับถูกปิดเร็วมากนะครับ บอกว่าเป็นฆ่าชิงทรัพย์แค่นั้นเลย
ใช่ค่ะ แต่เรื่องมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะ เพราะว่า สามสิบ ปีต่อมาเนี่ยเอ่อมันมีข้อมูลใหม่หลุดออกมา ซึ่งมันพลิกเรื่องเดิมไปหมดเลยค่ะ ชี้ว่าอาจจะไม่ใช่การฆ่าชิงทรัพย์ธรรมดาธรรมดา แต่อาจจะเกี่ยวกับสำนักลับ หรือว่าพิธีกรรมอาถรรพ์หรืออาจจะเป็นการปกปิดครั้งใหญ่เลยก็ได้
วันนี้เราเลยจะมาลองปะติดปะต่อเรื่องราวที่วัดป่าศรีดาแห่งนี้กันดูนะครับ จากข้อมูลที่เราพอจะมีตอนนี้ ทั้งเอกสารสำนวนคดีที่เพิ่งเปิดเผยออกมา บันทึกเก่าๆของตำรวจ และก็การสืบสวนของนักข่าวอิสระคนหนึ่งคำให้การของอดีตศิษย์วัด หรือแม้กระทั่งเอกสารลับของกรมศาสนาตั้งแต่ปีเอ่อหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง นู่นเลย
อืมหือเก่ามาก
ครับ เป้าหมายก็คืออยากจะทำความเข้าใจให้ได้มากที่สุดว่าจริง ๆ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เป็นแค่อาชญากรรม หรือว่ามันมีอะไรซ่อนอยู่ข้างหลัง ทั้งเรื่องความเชื่ออำนาจอะไรพวกนี้
ถ้าอย่างนั้นเราเริ่มจากจุดเกิดเหตุปี หนึ่งเก้าเก้าสาม กันก่อนเลยนะคะ คือสภาพศพอย่างที่ว่าเนี่ยถูกมัดมีสัญลักษณ์แปลกๆ รอบตัวมัน มันดูผิดปกติสำหรับคดีปล้นฆ่าทั่วไปมากๆ แต่ตำรวจท้องที่ตอนนั้นสรุปง่ายๆเลยค่ะ ว่าเป็นการชิงทรัพย์ ซึ่งเอ่อมันก็น่าแปลกใจตั้งแต่แรกแล้วนะคะ
ใช่ครับ แล้วพอมาถึงเอกสารสำนวนปี สองพันยี่สิบสี่ ที่เพิ่งเปิดเผยเนี่ย มันชี้ไปทางไหนครับ ถึงได้บอกว่ามันพลิกเลย
อ๋อ เอกสารนั้นนะคะ คือมันแทบไม่ได้พูดเรื่องชิงทรัพย์เลยนะคะ แต่กลับไปพูดถึงสิ่งที่เรียกว่าสำนักลับทางศาสนาค่ะ
สำนักลับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ดูเหมือนจะมีความเชื่อมโยงกับเอ่อการสืบทอดพลังอะไรบางอย่างด้วย คือมันเป็นทิศทางที่แบบต่างจากข้อสรุปเดิมไปคนละทางเลยค่ะ
สำนักลับทั้งศาสนา เอ๊ะมันใช่สำนักสีดาที่มีบันทึกตำรวจเก่าพูดถึงหรือเปล่าครับ ที่ว่าเป็นกลุ่มพระที่เหมือนแยกตัวออกมา
มีความเป็นไปได้สูงเลยค่ะ บันทึกเก่าของตำรวจเนี่ยระบุถึงสำนักสีดา ว่าเป็นกลุ่มปฏิบัติธรรมที่ค่อนข้างเออเป็นอิสระ คือไม่ได้อยู่ในโครงสร้างการปกครองของคณะสงฆ์หลัก ซึ่งในบ้านเราก็พอมีกลุ่มลักษณะนี้อยู่บ้างนะคะ ที่เน้นปฏิบัติหรือมีความเชื่อเฉพาะทาง แล้วก็เชื่อกันว่ามีการฝึกเขาเรียกว่าญาณอาถรรพ์หรือสมาธิอาคมที่มีพลังสูงมากๆ
แล้วความเชื่อเรื่องพลัง เรื่องยานอาถรรพ์นี้ มันไปเกี่ยวกับเรื่องการเสียชีวิตของพระรูปนั้นยังไงครับ มีหลักฐานอะไรเชื่อมโยงไหม
มีค่ะ คือในกุฏิของพระที่เสียชีวิตเนี่ย เขาเจอตำราใบลานเก่า ที่มีสัญลักษณ์แปลก ๆ อยู่ พอผู้เชี่ยวชาญเขามาตรวจสอบทีหลัง ก็พบว่าสัญลักษณ์พวกนั้นน่ะ มันคล้ายกับตราของสำนักลับในภาคเหนือแห่งหนึ่ง ซึ่งไม่ได้รับการรับรองอย่างเป็นทางการนะคะ แล้วที่สำคัญคือในบันทึกที่มาพร้อมตำราเนี่ยยังมีรายชื่อบุคคลอยู่ด้วย ซึ่งบางคนเนี่ยพอไปเช็คดูแล้ว ปรากฏว่าเป็นถึงอดีตเจ้าหน้าที่รัฐระดับสูงเลยค่ะ
โห อันนี้น่าสนใจมากเลยครับ จากเรื่องความเชื่อส่วนตัว กลายเป็นมีชื่ออดีตคนใหญ่คนโตเข้ามาเกี่ยวด้วย มันเริ่มทำให้คิดแล้วนะครับว่า หรือจริง ๆ เรื่องนี้มันอาจจะซับซ้อนกว่าแค่ความเชื่อทางศาสนา อาจจะมีมิติเรื่องอำนาจเข้ามาเกี่ยวด้วยหรือเปล่า
ใช่ค่ะ เป็นประเด็นที่น่าคิดมาก ๆ การมีรายชื่อบุคคลระดับสูงโผล่มาเนี่ย มันทำให้เกิดคำถามเรื่องความเชื่อมโยงนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เรื่องนี้มันถูกทำให้เงียบไปนานหลายสิบปีก็ได้ เรื่องนี้ก็เงียบไปจริง ๆ ค่ะ จนกระทั่งปี สองพันยี่สิบสาม นี้เอง เมื่อมีนักข่าวอิสระคนหนึ่งชื่อภวิทย์จากรายการเอ่อ The Midnight Truth เขาเริ่มขุดคุยเรื่องนี้ขึ้นมาใหม่
อ๋อ คุณภวิทย์นี่เอง แล้วเขาไปเจออะไรเขาล่ะครับ ถึงได้กลับมารื้อคดีเก่าตั้ง สามสิบ ปีที่แล้วได้
จุดเริ่มต้นมันมาจากจดหมายปริศนาค่ะ มีคนส่งมาให้คุณภวิทย์อ้างว่าเป็นศิษย์รุ่นเก่าของสำนักสีดาที่ยังมีชีวิตอยู่ แล้วเนื้อหาในจดหมายนี่แหละค่ะ ที่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลย
เนื้อหามันต้องไม่ธรรมดาแน่ ๆ ว่ายังไงบ้างครับในจดหมาย
คือมันค่อนข้างช็อกเลยค่ะ ผู้เขียนจดหมายเขาอ้างว่าพระที่ตายไม่ใช่เหยื่อ
ไม่ใช่เหยื่อ
ค่ะ แต่เขาบอกว่าเป็นผู้ทำพิธีเรียกสิ่งต้องห้าม แล้วเกิดความผิดพลาดจนเสียชีวิตเอง
อะไรนะครับ เดี๋ยวๆ จากเหยื่อฆาตกรรมกลายเป็นผู้ทำพิธีที่ล้มเหลวเอง นี่มันพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยมันหมายความว่าการสืบสวนตอนแรกผิดพลาดไปหมดเลย หรือว่ามีคนจงใจเบี่ยงประเด็นตั้งแต่ต้น
คำถามนี้น่าคิดมากเลยค่ะ แล้วมันก็เป็นแรงผลักดันให้คุณประวิตรเนี่ยเดินทางไปที่วัดป่าศรีดา ซึ่งตอนนั้นร้างไปแล้วนะคะ เพื่อไปหาหลักฐานเพิ่มเติม แล้วเขาก็ไปเจอของสำคัญจริง ๆ ค่ะ
เจออะไรครับที่วัดร้าง
เขาเจอม้วนฟิล์มเก่าๆ ค่ะ ที่ถูกซ่อนเอาไว้ พอนำไปล้างออกมาเนี่ย เป็นภาพถ่ายที่ดูเหมือนจะเป็นพิธีกรรมเลย มีพระหลายรูปยืนล้อมวง จุดเทียนเยอะมาก แล้วที่น่าตกใจคือ มันมีภาพที่เห็นค่อนข้างชัดว่า มีการใช้ของเหลว คล้ายๆเลือด ผสมในน้ำมันจันทร์ด้วยค่ะ
ภาพถ่ายนี่คือหลักฐานที่จับต้องได้เลย ไม่ใช่แค่คำบอกเล่า หรือตัวหนังสือในตำราแล้ว ภาพพวกนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างครับ เกี่ยวกับลักษณะพิธีหรือสัญลักษณ์อะไรพวกนี้
คุณประวิตรเขาก็นำภาพไปให้ผู้เชี่ยวชาญ ทั้งนักวิชาการด้านศาสนา ประวัติศาสตร์ท้องถิ่น ช่วยกันวิเคราะห์นะคะ แล้วก็พบความเชื่อมโยงที่น่าทึ่งมาก คือสัญลักษณ์บางอย่างในภาพถ่ายเนี่ยมันไปตรงกับที่เคยมีบันทึกไว้ในเอกสารลับของกรมการศาสนา ซึ่งเป็นเอกสารตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง นู่นเลยค่ะ
เอกสารลับปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง โห เก่ากว่าเหตุการณ์ตั้ง ยี่สิบ ปีเลยนะครับ แล้วเอกสารนั้นมันเกี่ยวกับอะไร ทำไมถึงเป็นความลับล่ะครับ
เอกสารนั้นพูดถึงพิธีปลุกเสกของกลุ่มสำนักลับทางเหนือ กลุ่มหนึ่งค่ะ ที่เคยถูกตำรวจกองปราบเข้าไปทลาย แล้วก็สั่งให้ยุติกิจกรรมไปแล้วในตอนนั้น การที่สัญลักษณ์มันมาตรงกันเนี่ย มันก็ชี้เห็นว่ากิจกรรมลักษณะนี้อาจจะไม่ได้เพิ่งมีในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม แต่อาจจะมีรากเหง้ามานานกว่านั้น แล้วก็อาจจะเคยถูกจับตามอง หรือปราบปรามโดยรัฐมาก่อนแล้วด้วยซ้ำ
ที่วัดป่าสีดา แต่มันอาจเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายหรือความเชื่อที่มันดำรงอยู่มานาน แล้วก็เคยมีประวัติขัดแย้งกับอำนาจรัฐด้วยซ้ำซึ่งมันก็ยิ่งทำให้คำถามที่ว่า ใครกันที่มีอำนาจพอจะปิดคดีนี้ได้นานถึง สามสิบ ปี มันยิ่งดังขึ้นไปอีกนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ มันดูเหมือนจะไม่ใช่แค่เรื่องของตำรวจท้องที่แล้ว แต่อาจจะโยงใยไปถึงโครงสร้างอำนาจที่ใหญ่กว่านั้น แล้วมันก็เกิดคำถามตามมาอีกว่า แล้วทำไมเอกสารพวกนี้ถึงเพิ่งจะมาปรากฏ หรือถูกเปิดเผยเอาตอนนี้ มันเป็นความบังเอิญหรือว่ามีเจตนาอะไรบางอย่างอยู่เบื้องหลังการปล่อยข้อมูลในช่วงเวลานี้หรือเปล่า
ยิ่งคุย ยิ่งเจอแต่คำถามจริง ๆ ครับ แล้วนอกเหนือจากเอกสารภาพถ่ายหรือข้อมูลจากนักข่าวเนี่ย มีเสียงจากคนในอย่างอดีตลูกศิษย์วัดคนอื่นๆบ้างไหมครับ เขามองเรื่องนี้กันยังไง
มีค่ะ แต่ข้อมูลจากอดีตลูกศิษย์วัด ซึ่งเขาไม่ขอเปิดเผยชื่อนะคะ กลับยิ่งทำให้เรื่องมันซับซ้อนขึ้นไปอีก เพราะว่าคำให้การมัน มันขัดแย้งกันเองแบบสุดๆเลยค่ะ
ขัดแย้งกันยังไงบ้างครับ น่าสนใจนะว่าคนในจะเห็นภาพต่างกันได้ยังไง
คือมีคนหนึ่งให้ข้อมูลที่แบบพลิกไปเลยนะคะ เขาบอกว่าคนที่ตายไม่ใช่พระ แต่เป็นคนนอกที่แฝงตัวเข้ามาในผ้าเหลือง
ฮะ ไม่ใช่พระ
ใช่ค่ะ ซึ่งถ้ามันจริงเนี่ย ก็จะเปลี่ยนสถานะของผู้ตายไปเลย แล้วก็อาจจะเปลี่ยนแรงจูงใจทั้งหมดด้วย
ถ้าไม่ใช่พระแล้วเป็นใครมาทำอะไรที่นั่น โห นี่เป็นอีกปมใหญ่เลย และอีกคนว่ายังไงครับ
ส่วนอีกคนกลับให้ข้อมูลในเชิงไสยศาสตร์เต็มตัวเลยค่ะ บอกว่าเขาไม่ได้ตายเพราะถูกฆ่า เขาตายเพราะอำนาจในพิธีมันย้อนกลับ หรือพูดง่ายๆก็คือตายเพราะถูกสาป
โอ้โห มีทั้งมุมว่าผู้ตายเป็นตัวปลอม ทั้งมุมว่าตายเพราะอาถรรพ์ ประเด็นสำคัญที่เราอาจจะได้จากคำให้การที่ขัดแย้งกันนี้ อาจจะไม่ใช่ว่าใครพูดจริง แต่คือมันตอกย้ำว่าเรื่องนี้มันถูกปกคลุมด้วยความลับหลายชั้นมาก แม้แต่คนวงในเองก็อาจจะเห็นภาพไม่ตรงกัน หรืออาจจะมีเจตนาบิดเบือนความจริงไปเลยก็ได้ ซึ่งเป็นลักษณะที่มักจะเจอนะครับ ในคดีที่มีเรื่องความเชื่อลึกลับ หรือมีผู้มีอำนาจเข้ามาเกี่ยวข้อง
ใช่เลยค่ะ มันแสดงให้เห็นถึงความพยายามในการควบคุมข้อมูล หรืออาจจะเป็นความสับสนที่เกิดขึ้นจริงๆในหมู่คนที่เกี่ยวข้องก็ได้ มันสะท้อนความยากมาก ๆ ในการที่เราจะเข้าถึงความจริงแท้ ๆ ของเหตุการณ์นี้ แล้วสุดท้ายปลายทางของคดีนี้มันเป็นยังไงอะคะ หลังจากที่มีข้อมูลใหม่ ๆ หรือการสืบสวนของนักข่าวออกมา
นี่คือส่วนที่มันคลุมเครือที่สุดเลยครับ คือไม่มีข้อมูลว่ามีการดำเนินคดีกับใครเพิ่มเติมเลย เรื่องราวทั้งหมดเหมือนจะถูกทำให้เงียบหายไปอีกครั้งหนึ่ง และที่สำคัญคือวัดป่าสีดาเนี่ยก็ถูกสั่งปิดอย่างเป็นทางการไปเลย โดยมีข้อมูลบอกว่าเป็นคำสั่งลับจากเจ้าหน้าที่ระดับสูงในยุคนั้นด้วยครับ
การใช้คำสั่งลับจากเบื้องบนมาปิดวัดนี่ยิ่งตอกย้ำข้อสงสัยเรื่องการแทรกแซงเลยนะคะ แล้วก็ความพยายามที่จะไม่ให้มีการขุดคุยเรื่องนี้ต่อไปอีกเหมือนการตัดตอน ไม่ให้สาวไปถึงตัวการหรือความจริงที่อาจจะกระทบกับใครบางคนได้
ใช่ครับ เหมือนกับว่ามีคนต้องการให้เรื่องนี้มันจบลงแค่ตรงนั้น ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม เอาล่ะครับ งั้นเราลองมาเรียบเรียงประเด็นสำคัญสำคัญที่เราคุยกันมาทั้งหมด เกี่ยวกับปริศนาที่วัดป่าศรีดากันอีกทีนะครับ ตั้งแต่การพบศพพระชราในสภาพที่น่าสงสัย มีร่องรอยพิธีกรรม แล้วก็การปิดคดีอย่างรวดเร็วว่าเป็นแค่ฆ่าชิงทรัพย์
ค่ะ แล้วก็การปรากฏตัวของข้อมูลใหม่ที่ชี้ไปทางสำนักสีดา ซึ่งเป็นกลุ่มปฏิบัติธรรมลึกลับ ที่เชื่อเรื่องยานอาถรรพ์แล้วก็อาจจะเชื่อมโยงกับอดีตเจ้าหน้าที่ระดับสูงด้วย ผ่านหลักฐานตำราใบลานเก่ากับรายชื่อที่พบนะคะ
ครับ แล้วก็การเข้ามาของนักข่าวประวิทย์ที่ได้จดหมายซึ่งพลิกคดีเลย ว่าผู้ตายอาจจะไม่ใช่เหยื่อ แต่เป็นผู้ทำพิธีที่ล้มเหลวเองนำไปสู่การเจอหลักฐานชิ้นสำคัญ คือฟิล์มภาพจ่ายพิธีที่มีการใช้เลือดจริง ๆ ซึ่งสัญลักษณ์ในภาพเนี่ยดันไปตรงกับเอกสารลับเก่าแก่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ของกรมศาสนา เกี่ยวกับสำนักลับทางเหนือที่เคยถูกปราบปรามไปแล้ว
ใช่ค่ะ รวมถึงคำให้การจากอดีตศิษย์วัดที่มันขัดแย้งกันไปหมด ทั้งเรื่องที่ว่าผู้ตายอาจจะไม่ใช่พระจริง ๆ หรือว่าตายเพราะถูกสาปซึ่งมันสะท้อนความสับสน แล้วก็การปกปิดข้อมูล และบทสรุปสุดท้ายก็คือไม่มีใครถูกดำเนินคดี แต่วัดกลับถูกสั่งปิดด้วยคำสั่งลับ ทิ้งไว้แค่คำถามมากมายเต็มไปหมด
เรื่องนี้มันน่าสนใจนะครับ ไม่ใช่แค่ในฐานะคดีปริศนาธรรมดาธรรมดา แต่มันสะท้อนภาพที่ใหญ่กว่านั้น มันเป็นเหมือนตัวอย่างของการดำรงอยู่ของความเชื่อ พิธีกรรม และก็กลุ่มอำนาจที่อาจจะซ้อนทับกันอยู่ในสังคม โดยที่เราอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนเลย
จริงค่ะ มันทำให้เราเห็นว่าเบื้องหลังข่าวสารหรือเรื่องราวที่เราเห็นเห็นกันเนี่ย อาจจะมีโครงสร้างความสัมพันธ์ หรือความลับบางอย่างซ่อนอยู่เสมอเลย กรณีนี้มันแสดงให้เห็นชัดเลย ถึงการปะทะกันระหว่างความเชื่อโบราณ โครงสร้างอำนาจสมัยใหม่ แล้วก็ความพยายามในการควบคุมความจริง
และมันก็ย้ำเตือนเราถึงความสำคัญของการตั้งคำถามนะครับ ต่อข้อมูลที่เราได้รับ การสืบค้น การไม่ด่วนสรุป โดยเฉพาะในเรื่องที่มันซับซ้อนแล้วก็มีหลายมิติแบบนี้ เพราะสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นคำตอบง่ายๆ ตอนแรกเนี่ย อาจจะเป็นแค่ยอดของภูเขาน้ำแข็งก็ได้
ใช่เลยค่ะ การมีวิจารณญาณแล้วก็มองหาข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่งเนี่ย เป็นสิ่งจำเป็นมาก ๆ เพื่อให้เราเข้าใกล้ความเข้าใจที่มันรอบด้านมากขึ้น ถึงแม้ว่าในบางกรณี ความจริงทั้งหมดอาจจะไม่มีวันถูกเปิดเผยออกมาเลยก็ตาม
และนั่นก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่เราอยากจะทิ้งไว้ให้ลองขบคิดกันต่อจากเรื่องราวทั้งหมดนี้นะครับ เป็นคำถามที่เอ่อยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนจากข้อมูลที่เรามีอยู่ตอนนี้
คำถามว่าอะไรเหรอคะ
คือเมื่อความเชื่อแล้วก็พิธีกรรมโบราณ ที่ดูเหมือนจะขัดแย้งกับโลกสมัยใหม่เนี่ย มันเข้ามาเกี่ยวพันกับโครงสร้างอำนาจ แล้วก็อาจจะถูกใช้เป็นเครื่องมือ หรือเป็นฉากบังหน้า อะไรคือสิ่งที่จะดำรงอยู่ต่อไปได้ ใครคือผู้ที่ได้ประโยชน์จากการเก็บงำความลับนี้ไว้ในเงามืด และการที่จู่ๆเอกสารลับบางส่วนมันถูกเปิดเผยออกมาในตอนนี้ มันมีความหมายอะไรซ่อนอยู่ หรือเป็นแค่สัญญาณของการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่เรายังมองไม่เห็น ปริศนาของวัดป่าศรีดา อาจจะยังไม่จบลงเพียงเท่านี้ก็ได้ครับ